ในเช้าวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบสาม คู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่งได้ออกเดินทางในสิ่งที่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ในชีวิตของพวกเขาเจมส์ คัลลาเวย์ที่ปรึกษาทางการเงินวัย สามสิบสอง ปีจากเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตัน และภรรยาหมาดๆของเขาเอมิลี่แซนเดอร์ครูโรงเรียนประถมวัย ยี่สิบเก้า ปีจากเมืองพอร์ตแลนด์รัฐออริกอนได้เข้าพิธีวิวาห์กันเพียงหนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้าในงานแต่งงานเล็กๆที่มีแต่ครอบครัวและเพื่อนสนิทเข้าร่วม งานแต่งของพวกเขาถูกบรรยายโดยผู้ร่วมงานว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความอบอุ่นและเปี่ยมสุขสื่อถึงการรวมตัวของคนสองคนที่อย่างน้อยในภายนอกดูเหมือนจะรักกันอย่างลึกซึ้ง อย่างไรก็ตามภายใต้พื้นผิวของความโรแมนติกอันดูงดงามกลับมีประวัติของความตึงเครียด และความผันผวนที่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ เจมส์ คัลลาเวย์เกิดในเมืองซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียและเติบโตในครอบครัวที่เคร่งครัดและมีวินัยพ่อของเขาเป็นอดีตทหารเรือที่ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดขณะที่แม่ของเขาเป็นแม่บ้านที่ดูแลบ้านด้วยความแป๊ะและเป็นระเบียบ ในฐานะพี่ชายคนโตจากพี่น้องสามคนเจมส์ถูกคาดหวังให้รักษามาตรฐาน ทั้งทางวิชาการและส่วนตัวเขาเรียนเก่งโดยเฉพาะในวิชาคณิตศาสตร์และต่อมาได้เข้าเรียนด้านการเงิน ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด หลังจากจบการศึกษาด้วยเกียรตินิยมเขาก็ไต่เต้าอย่างรวดเร็วในวงการการเงินจนได้รับชื่อเสียงว่าเป็นมืออาชีพที่ทะเยอทะยานและขยันขันแข็ง แม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานแต่เจมส์ก็เป็นที่รู้กันในหมู่คนสนิทว่ามีนิสัย อารมณ์ร้อนอดีตเพื่อนร่วมงานบรรยายว่าเขาเป็นคนพิถีพิถันและเน้นผลลัพธ์แต่บางครั้งก็มีอารมณ์ประทุเมื่อเผชิญกับความกดดัน ความสัมพันธ์ส่วนตัวของเขาเต็มไปด้วยความเข้มข้นและบางครั้งก็ควบคุมได้ยากอดีตแฟนสาวคนหนึ่ง ซึ่งขอไม่เปิดเผยชื่อได้กล่าวในภายหลังว่าเจมส์แสดงพฤติกรรมออกไปในลักษณะเป็นเจ้าของแต่ไม่เคยถึงขั้นใช้ความรุนแรงอย่างเปิดเผย ต่อหน้าคนภายนอกเขาดูเป็นชายผู้สุขุม และเฉลียวฉลาดเป็นคนที่ดูเหมือนมีทุกอย่างอยู่ในความควบคุม ในทางตรงกันข้ามเอมิลี่แซนเดอร์เติบโตในครอบครัวที่อบอุ่นและเอาใจใส่เธอเกิดและโตที่เมืองพอร์ตแลนด์รัฐออริกอนเป็นลูกสาวคนเล็กจากพี่น้องสองคนในครอบครัวที่ใกล้ชิดสนิทสนม พ่อของเธอเป็นครูใหญ่ระดับมัธยมและแม่ของเธอทำงานเป็นบรรณารักษ์ซึ่งได้ปลูกฝังความรักในการศึกษาและวรรณกรรมให้กับลูกๆเอมิลี่ขึ้นชื่อเรื่องอุปนิสัยอ่อนโยนความอดทนและความเมตตาไม่เปลี่ยนแปลงเธอเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยออริกอนโดยเลือกเรียนวิชาการศึกษาปฐมวัยซึ่งเป็นความฝันตั้งแต่วัยเด็กของเธอที่จะเป็นครู เพื่อนและเพื่อนร่วมงานต่างบรรยายเอมิลี่ว่าเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจและทุ่มเทนักเรียนของเธอรักเธอมาก และเธอเป็นที่รู้กันว่ามักจะทำเกินหน้าที่เพื่อสนับสนุนเด็กๆทั้งในด้านวิชาการและอารมณ์ เธอมีความหลงใหลในการเดินทางและมักจะบันทึกการผจญภัยของเธอลงในโซเชียลมีเดีย โดยแบ่งปันแง่มุมต่างๆของวัฒนธรรม และประสบการณ์ที่หลากหลายความเปิดกว้างของเธอต่อสิ่งใหม่ๆ นั่นเองคือสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกดึงดูดใจเมื่อได้พบกับเจมส์ซึ่งเธอได้รู้จักในงานแต่งของเพื่อนร่วมกันเมื่อสองปีก่อน ความสัมพันธ์ของพวกเขาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว โดยเจมส์แสดงออกอย่างเด่นชัดว่าเป็นคนมีเสน่ห์และใส่ใจในช่วงแรกเขามักจะมอบของขวัญให้เอมิลี่วางแผนเดทที่หรูหรา และแนะนำเธอให้รู้จักกับแวดวงมืออาชีพระดับสูงของเขา สำหรับหลายคนความสัมพันธ์ของทั้งสองดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบอย่างไรก็ตามเพื่อนสนิทของเอมิลี่ ในภายหลังได้เล่าถึงสัญญาณเตือนเล็กๆบางอย่างเช่น ช่วงเวลาที่เจมส์แสดงพฤติกรรมควบคุม เช่นการห้ามไม่ให้เธอใช้เวลากับเพื่อนบางคน หรือการจับตาดูการใช้งานโซเชียลมีเดียของเธอ พฤติกรรมเหล่านี้แม้จะดูน่ากังวลแต่เอมิลี่ก็มักจะให้เหตุผลว่าเป็นสัญญาณของความรักอย่างลึกซึ้งมากกว่าจะมองว่าเป็น ธงแดง เจมส์ขอเอมิลี่แต่งงานในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ระหว่างการเดินทางพักผ่อนในแอสเพนรัฐโคโลราโดการขอแต่งงานนั้นเกิดขึ้นในฉากหลังอันงดงามท่ามกลางภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ และได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามจากครอบครัวและเพื่อนๆของพวกเขา การเตรียมงานแต่งเป็นไปอย่างรวดเร็วและภายในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม พวกเขาก็กลายเป็นสามีภรรยาอย่างเป็นทางการจุดหมายของการไปฮันนีมูนถูกเลือกอย่างตั้งใจนั่นคือฮาวาย สถานที่ในฝัน ที่เอมิลี่เคยอยากไปเสมอ ทั้งคู่มีแผนจะใช้เวลาสองสัปดาห์สำรวจเกาะต่างๆ โดยจุดหมายแรกคือเกาะเมาอีขณะที่พวกเขาขึ้นเครื่องจากซีแอตเทิลไปยังสนามบินคาฮูลุยในวันที่ สิบห้า เมษายน ผู้ที่พบเห็นพวกเขาบรรยายว่าเป็นคู่รักที่ดูรักกันมาก เอมิลี่เอนศีรษะพิงไหล่เจมส์ขณะรอขึ้นเครื่อง ส่วนเจมส์ก็กุมมือเธอไว้แน่นในลักษณะที่ดูมั่นใจและปลอบโยนสำหรับผู้ที่มองเห็นพวกเขาดูเหมือนคู่รักใหม่ที่ตื่นเต้นกับการเริ่มต้นการเดินทางร่วมกัน แต่ภายใต้ภาพลักษณ์นั้นความตึงเครียดกำลังสั่งสมเงียบๆทั้งแรงกดดันจากชีวิตสมรส ความขัดแย้งที่ยังไม่ได้คลี่คลาย และนิสัยอารมณ์ร้อนของเจมส์กำลังจะนำไปสู่จุดแตกหัก จุดที่เปลี่ยนฮันนีมูนในฝันให้กลายเป็นฝันร้ายที่เกินจะจินตนาการได้ ในเย็นวันที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสาม เจมส์ คัลลาเวย์ และเอมิลี่ แซนเดอร์เดินทางมาถึงโรงแรมแกรนด์วีรีสอร์ทบนเกาะเมาอีรัฐฮาวายมันเป็นวันที่สองของฮันนีมูน และสายลมของเกาะพัดผ่านด้วยความอบอุ่นอ่อนๆ ขณะดวงอาทิตย์หลับขอบฟ้าเปลี่ยนสีของท้องฟ้าเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นเฉดส้มและชมพู สำหรับโลกภายนอกทั้งสองดูเป็นภาพของความสุขแบบคู่แต่งงานใหม่ คู่รักหน้าตาดีแต่งตัวดีก้าวเข้าสู่ห้องสวีทหรูหราพร้อมจะดื่มด่ำกับโรแมนติก และการผ่อนคลายที่รออยู่ ทั้งคู่เช็คอินเข้าพักก่อนหน้านั้นในวันเดียวกันโดยการจองของพวกเขาอยู่ในห้องสวีทริมทะเลสุดพิเศษของโรงแรมพนักงานเล่าว่าขั้นตอนการเช็คอินเป็นไปตามปกติเอมิลี่ดูสดใส และตื่นตาตื่นใจกับการตกแต่งแบบโพลินีเซียที่แสนประณีตขณะที่เจมส์ดูสุภาพและสงบแม้จะดูเหมือนมีอะไรครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา เขาจัดการเอกสารการเข้าพักอย่างรวดเร็วโดยเซ็นชื่อด้วยมือที่ มั่นคง ภายในห้องสวีทของพวกเขามีหน้าต่างกระจกตั้งแต่พื้นจรดเพดานเปิดให้เห็นวิวทะเลอันกว้างใหญ่ มีระเบียงส่วนตัวที่สามารถมองเห็นคลื่นซัดเข้าชายฝั่งได้อย่างไม่มีอะไรมาบดบัง การตกแต่งห้องนั้นหรูหราแต่ไม่โอ้อวดใช้โทนสีธรรมชาติ และของตกแต่งที่สะท้อนความงามของเกาะบนโต๊ะกาแฟมีขวดแชมเปญแช่เย็นอยู่ในถังน้ำแข็งพร้อมสำหรับค่ำคืนที่ทั้งคู่หวังว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งความทรงจำบนโต๊ะมีโน้ตต้อนรับจากโรงแรมวางอยู่ห้องนั้นอบอวลไปด้วยบรรยากาศแห่งความสงบ เป็นที่พักพิงที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วงเวลาแห่งความโรแมนติก และการพักผ่อนอย่างแท้จริง เอมิลี่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้นเดินตรงไปยังระเบียงทันทีเพื่อชื่นชมวิวที่งดงาม จนแทบลมหายใจหยุดเธอสูดลมหายใจเข้าลึกปล่อยให้กลิ่นไอทะเลเค็มๆซึมซับเข้าไปในปอดของเธอ เจมส์ตามออกมาในอีกไม่กี่วินาทีเขาสวมกอดเธอจากด้านหลังพร้อมกระซิบเสียงต่ำสวยใช่ไหม น้ำเสียงของเขานั้นแผ่วเบาและยากจะอ่านออก เธอยิ้มและพยักหน้าเลื่อนใบหน้าเอียงเล็กน้อยเข้าหาเขามันสมบูรณ์แบบ เมื่อยามเย็นดำเนินต่อไปทั้งสองไปรับประทานอาหารที่ร้านหรูของรีสอร์ทร้าน ที่มีแขก และพนักงานหลายคนสังเกตเห็นพวกเขาพวกเขาจองโต๊ะที่สามารถมองเห็นวิวทะเลได้โดยตรงและฉากรอบข้างนั้นก็สวยงามราวกับภาพวาด เอมิลี่สวมเดรสผ้าฝ้ายสีงาช้างที่พลิ้วไหวดูผ่อนคลายและมีความสุขขณะที่เจมส์สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวรีดเรียบดูเป็นชายที่เต็มไปด้วยความมั่นใจเงียบๆทั้งคู่สั่งอาหารทะเลจิบไวน์และดูเหมือนกำลังสนทนาอย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่เฝ้าสังเกตอย่างใกล้ชิดจะเห็นว่ามีบางช่วงเวลาที่ความตึงเครียดแวะเข้ามา บางครั้งรอยยิ้มของเอมิลี่เลือนหายสายตาของเธอล่องลอยไปยังตักตัวเองมือของเจมส์ที่ถือแก้วไวน์นั้นแน่นขึ้นเล็กน้อย เมื่อพวกเขากลับมาถึงห้องสวีทบรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยอารมณ์ภายในเริ่มหนักอึ้งคล้ายมีแรงเสียดทานเงียบๆที่ก่อตัวขึ้นตลอดทั้งคืน เอมิลี่นั่งลงที่ขอบเตียงค่อยๆถอดรองเท้าแตะออกขณะที่เจมส์ยืนอยู่ใกล้หน้าต่างจ้องมองออกไปยังทะเลมืดเบื้องหน้า ความเงียบยาวระหว่างพวกเขาก่อนที่เอมิลี่จะพูดขึ้นในที่สุด คุณโอเคไหมเธอถามเสียงเบาน้ำเสียงเต็มไปด้วยความห่วงใย เจมส์หันหน้าเล็กน้อยสีหน้าของเขายังยากจะอ่านออก อืมแค่เหนื่อยนะ เอมิลี่ลังเลเหมือนกำลังชั่งใจว่าจะถามต่อดีหรือไม่แล้วในที่สุดเธอก็พยักหน้าลุกขึ้นยืน ฉันว่าจะไปอาบน้ำเธอกล่าวพยายามคลายความอึดอัดด้วยรอยยิ้มเล็กๆเจมส์เพียงแค่พยักหน้าโดยไม่ตอบอะไรอีก เมื่อเธอหายเข้าไปในห้องน้ำเสียงน้ำจากฝักบัวเริ่มดังขึ้นกลบความเงียบตึงเครียดที่ยังคงวงเวียนอยู่ในห้อง เจมส์ยังคงยืนนิ่งอยู่ที่หน้าต่างมือทั้งสองข้างของเขากำแน่นอยู่ข้างลำตัวเงาสะท้อนของเขาในกระจกดูแข็งทื่อขุ่นมัวไม่สงบ ยี่สิบ นาทีต่อมาเอมิลี่ก้าวออกจากห้องน้ำในชุดนอนผ้าฝ้ายตัวหลวมแต่ความตึงเครียดในห้องก็ยังไม่จางหาย เธอเดินไปที่เตียงดึงผ้าห่มลงแต่เจมส์ก็พูดขึ้นในที่สุด เธอกำลังจีบพนักงานเสิร์ฟนั่นใช่ไหม น้ำเสียงของเขาเย็นชาไร้อารมณ์ เอมิลี่ชะงักหันกลับมามองเขา อะไรนะฉันไม่ได้จีบใครเธอตอบสีหน้าสับสนและขมวดคิ้ว เจมส์เดินเข้ามาใกล้สายตาจับจ้องเธอไม่ละฉันเห็นสายตาที่เขามองเธอและรอยยิ้มที่เธอให้เขา เอมิลี่ถอนหายใจแรงส่ายหัวอย่างไม่เชื่อเจมส์ฉันแค่มีมารยาทแค่นั้นเอง กรามของเขากระตุกแน่นเธอคิดว่าฉันโง่หรือไง บรรยากาศในห้องดูเหมือนแคบลงทันทีแรงกดดันที่มองไม่เห็นคล้ายบีบคั้นทั้งสองคน เอมิลี่ก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวังหัวใจเต้นแรง เจมส์ได้โปรดอย่าทำแบบนี้เลยเธอพูดเสียงเบา แต่แววตาของเขากลับมืดมนร่างกายของเขา ตึงเครียด อากาศระหว่างพวกเขาอึดอัดและอันตรายเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ยังไม่ได้ถูกแก้ไข และในช่วงเวลานั้นเองฮันนีมูนที่ควรจะเป็นการเฉลิมฉลองแห่งความรักและความผูกพันกลับเริ่มต้นด้วย การเริ่มต้นของบางสิ่งที่มืดมนยิ่งกว่าเดิมกำลังคืบคลานเข้ามา เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเหนือท้องฟ้าเมาอีกในเช้าวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม ความตึงเครียดจากคืนก่อนหน้านั้นยังคงกดทับอยู่ระหว่างเจมส์และเอมิลี่ ห้องสวีทซึ่งเคยเป็นที่หลบภัยแห่งความโรแมนติกบัดนี้กลับรู้สึกเหมือนพื้นที่ปิดแคบที่เต็มไปด้วยความคับข้องใจที่ไม่ถูกเอ่ยออกมาและความกังวลเงียบๆ เอมิลี่เคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังภายในห้องก้าวเดินอย่างตั้งใจขณะจัดของใช้สำหรับวันใหม่ ในขณะที่เจมส์นั่งอยู่บนขอบเตียงศอกพาดบนหัวเข่าจ้องมองพื้นด้วยความเงียบงันอันครุ่นคิด เหตุการณ์เมื่อคืนข้อกล่าวหาของเขาคำยืนยันเบาๆของเธอว่าตนไม่ได้ทำอะไรผิด ยังคงไม่ถูกสะสาง สุดท้ายเอมิลี่ก็หันหลังให้เขาและหลับไปอย่างไม่สบายใจขณะที่เจมส์นอนตื่น ทั้งคืนความคิดในหัวมืดมนและรบกวนจิตใจ และตอนนี้ในแสงของกลางวันคำพูดที่เขาขว้างใส่เธอยังคงลอยอยู่ในอากาศดั่งพายุที่ยังไม่ยอมสลาย เอมิลี่พยายามรักษาความสงบในใจบอกตัวเองว่าพวกเขาจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ว่านี่เป็นเพียงความเข้าใจผิดที่เกิดจากความเหนื่อยล้าและความตื่นเต้นจากทริปนี้ บางทีเราออกไปข้างนอกกันไหมวันนี้เธอเสนอเบาๆทำลายความเงียบออกไปสูดอากาศสำรวจดูหน่อย เจมส์เงยหน้ามองเธอในที่สุดสีหน้ายังยากจะอ่าน หลังจากเงียบไปพักหนึ่งเขาพยักหน้าสั้นๆก็ได้ ทั้งสองใช้เวลาในช่วงเช้าเดินเล่นริมชายหาดคลื่นซัดกระทบเท้าเบาๆเอมิลี่พยายามชื่นชมธรรมชาติอย่างสุดความสามารถแต่เจมส์กลับยังคงเย็นชาคำตอบของเขาสั้นและห้วน เมื่อเธอยื่นมือไปจับมือเขาเขาปล่อยให้เธอจับไว้แต่ไม่ได้กุมกลับ เมื่อเธอชี้ให้ดูเต่าทะเลที่กำลังอาบแดดอยู่บนผืนทรายเขาก็แค่เหลือบตามองอย่างไร้ความสนใจ ช่วงเที่ยงพวกเขาไปนั่งที่คาเฟ่เล็กๆริมชายหาดหวังว่าอาหารดีๆจะช่วยคลายความตึงเครียดได้บ้าง แต่ขณะนั่งตรงข้ามกันความเงียบกลับยิ่งหนักอึ้งขึ้น เอมิลี่สูดลมหายใจลึกตัดสินใจเผชิญหน้ากับปัญหาโดยตรง เจมส์เรื่องเมื่อคืนฉันไม่อยากให้เราทะเลาะกันนะเราคุยกันได้ไหม กรามของเจมส์ตึงขึ้นขณะที่เขาวางส้อมลง คุยเรื่องอะไร เรื่องที่เธอชัดเจนมากว่าเธอสนใจสายตาของพนักงานเสิร์ฟคนนั้นงั้นเหรอ หน้าอกของเอมิลี่รู้สึกเหมือนถูกบีบรัดเจมส์นั่นไม่ยุติธรรมเลยฉันแค่มีมารยาทเธอก็รู้ว่าฉันไม่มีวัน ไม่มีวันอะไรเขาขัดขึ้นเสียงของเขาเบาแต่เฉียบคม ไม่มีวันไม่เคารพคุณไม่มีวันทำให้คุณอับอาย เอมิลี่กระพริบตาทีๆตกใจในน้ำเสียงที่รุนแรงขึ้นของเขา ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นเลยเธอกล่าวเสียงเธอแทบจะกลายเป็นกระซิบเจมส์ฉันรักคุณนะคุณก็รู้ ชั่วขณะหนึ่งสีหน้าของเขาดูเหมือนจะอ่อนลง แต่แล้วเหมือนกับว่าบางสิ่งในตัวเขาปฏิเสธที่จะปล่อยวางความโกรธสีหน้าของเขาก็กลับมาแข็งกร้าวอีกครั้ง เขาผลักจานอาหารออกอย่างแรงกลับกันเถิดเขากล่าวพร้อมลุกขึ้นโดยไม่รอคำตอบของเธอ เอมิลี่ถอนหายใจแต่ก็ลุกขึ้นตามเขาออกจากคาเฟ่โอบแขนรอบตัวเองขณะเดินกลับโรงแรม เธอไม่เข้าใจเลยว่าเจมส์คนนี้คือใคร ชายคนที่ดูเหมือนตั้งใจจะเชื่อในสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเกี่ยวกับเธอ เขาเคยปกป้องเธอบางครั้งมากเกินไปแต่ไม่เคยเป็นแบบนี้ ไม่เคยเย็นชาขนาดนี้ไม่เคยห่างไกลจนเอื้อมไม่ถึง บ่ายวันนั้นผ่านไปด้วยความเงียบที่กดดันและตึงเครียด เจมส์ถอยตัวออกไปที่ระเบียงของห้องสวีท ขณะที่เอมิลี่ นั่งอยู่บนเตียงเลื่อนดูโทรศัพท์แบบไร้จุดหมายพยายามสลัดความรู้สึกไม่สบายใจที่ค่อยๆไต่ขึ้นตามแนวกระดูกสันหลังของเธอ เมื่อยามเย็นมาเยือนเธอเสนอให้พวกเขาไปชมงานเลี้ยงลูเอาที่รีสอร์ทใกล้ๆหวังจะช่วยเปลี่ยนบรรยากาศให้ดีขึ้น เจมส์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่สุดท้ายก็ยอมตกลง ตอนแรกคืนนี้ดูเหมือนจะไปได้ด้วยดีพวกเขานั่งอยู่ท่ามกลางฝูงชนเฝ้าดูนักเต้นฮูลาโยกตัวตามจังหวะกลองจิบเครื่องดื่มในมือ เป็นครั้งแรกของวันนั้นที่เอมิลี่เห็นเค้าลางของผู้ชายที่เธอเคยแต่งงานด้วย เขายิ้มจางๆเมื่อเธอพูดเล่นแต่มือเธอเบาๆตอนเธอหัวเราะ ความหวังบางอย่างเริ่มส่องประกายขึ้นในใจของเธอ แต่แล้วในขณะที่นักแสดงเริ่มเปลี่ยนเป็นการแสดงโคมไฟเอมิลี่ขอตัวไปห้องน้ำ ขณะเดินกลับมาที่โต๊ะเธอบังเอิญเจอแขกอีกคนจากโรงแรม ชายที่เธอเคยคุยด้วยสั้นๆที่ริมสระเมื่อตอนเช้า เขาทักเธออย่างเป็นกันเองและเธอก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงสุภาพพูดคุยกันไม่กี่ประโยคก่อนจะเดินกลับโต๊ะ เมื่อเธอกลับมาถึงเจมมีสีหน้า มืดมน ใครน่าเขาถามทันที เอมิลี่ขมวดคิ้วก็แค่แขกอีกคนจากโรงแรมเราคุยกันนิดหน่อยตรงสนามเมื่อเช้า เจมหัวเราะออกมาอย่างขื่นขมแน่นอนสิทธิ์หาเพื่อนใหม่อีกแล้วสินะ เจมเอมิลี่พูดด้วยน้ำเสียงระวังท้องไส้ของเธอเริ่มปั่นป่วนได้โปรดอย่าทำแบบนี้เลย เขาถอนหายใจแรงใช้มือลูบผมอย่างหัวเสียเธอไม่เข้าใจเลยใช่ไหม เข้าใจอะไร เธอถามกลับเสียงเริ่มสั่นด้วยความเจ็บปวดและอึดอัด เจมส์เอนตัวมาข้างหน้าจ้องตาเธอแน่น ฉันเห็นนะเห็นว่าผู้ชายพวกนั้นมองเธอยังไง และฉันก็เห็นว่าเธอตอบสนองยังไง ลมหายใจของเอมิลี่สะดุด เจมส์คุณคิดมากไปเองแล้ว ไม่คิดมากฉันรู้ว่าเห็นอะไร เขาขัดขึ้นทันควันน้ำเสียงเบาลงแต่กลายเป็นเสียงกร้าวต่ำ และฉันจะไม่ยอมถูกทำให้เป็นคนโง่ น้ำหนักของคำพูดเขาทำให้หัวใจเธอหดเกร็ง นี่มันไม่ใช่แค่การทะเลาะกันเล็กๆอีกต่อไป เธอเคยคิดว่านี่เป็นเพียงช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่แววตาของเขา ความโกรธที่ถูกเก็บซ่อนอย่างแน่นหนาใต้พื้นผิว บอกเธอว่านี่คือสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าและอันตรายยิ่งกว่า เอมิลี่กลืนน้ำลายยากๆเหลือบมองรอบตัวเห็นคู่รักที่กำลังยิ้มแย้มครอบครัวที่กำลังเพลิดเพลินกับค่ำคืน พวกเขาถูกห้อมล้อมด้วยผู้คนแต่เธอกลับรู้สึกโดดเดี่ยวจนแทบขาดใจ เธอจำเป็นต้องหาทางคลี่คลายสถานการณ์นี้ ต้องดึงเจมส์กลับออกมาจากที่มืดมนที่เขากำลังจมลึกลงไป กลับโรงแรมกันเถอะ เธอพูดเบาๆหวังจะทำลายความตึงเครียด เราค่อยคุยกันที่นั่นแค่เราสองคน เจมส์จ้องเธออยู่ครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าโดยไม่พูดอะไรอีก เขาลุกขึ้นจับมือเธอแล้วพาเธอเดินออกจากงาน พวกเขาเดินเงียบๆผ่านทางเดินที่มีแสงสลัวนำทางกลับไปยังห้องสวีท และระหว่างทางนั้นเอมิลี่ไม่อาจสลัดความรู้สึกที่ว่าบางสิ่งได้เปลี่ยนไปอย่างถาวร ฮันนีมูนนี้ไม่ใช่การเฉลิมฉลองอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสนามรบ สนามรบที่เธอเองก็ไม่แน่ใจว่ารู้วิธีจะผ่านมันไปอย่างไร และในความเงียบของค่ำคืนนั้น มีเพียงเสียงคลื่นทะเลที่เป็นพยาน เธอเริ่มสงสัยว่าตลอดมานั้นเธอเคยรู้จักผู้ชายที่เธอแต่งงานด้วยจริงๆหรือเปล่า บรรยากาศในห้องสวีทช่างอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก เสียงฮัมเบาๆของเครื่องปรับอากาศแทบไม่ช่วยอะไรเลย มันไม่อาจกลบเสียงเงียบอันน่าหวาดหวั่นที่ปกคลุมอยู่ระหว่างพวกเขาทั้งสองคนได้เลย เอมิลี่ยืนอยู่ใกล้หน้าต่างกอดตัวเองแน่นขณะจ้องมองออกไปยังมหาสมุทรใต้แสงจันทร์พยายามควบคุมลมหายใจให้คงที่ เจมส์นั่งอยู่บนโซฟามือของเขากำแน่นจนข้อนิ้วขึ้นสีขาว เอมิลี่ เขาพูดในที่สุดน้ำเสียงของเขาสงบน่าขนลุก มานั่งลง เธอลังเลมีบางอย่างในน้ำเสียงของเขาทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ ฉันว่าฉันขอยืนดีกว่า เจมส์ถอนหายใจแรงทางจมูกนั่งลง เขาพูดซ้ำน้ำเสียงครั้งนี้เย็นเยียบ เอมิลี่กลืนน้ำลายฝืดคอแต่ยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม เจมส์คุณกำลังทำให้ฉันกลัวนะ ทำให้เธอกลัว เขาหัวเราะออกมาอย่างไร้อารมณ์ขันแล้วลุกพรวดขึ้นจนเธอ สะดุ้ง ควรจะเป็นฉันต่างหากที่ต้องกลัวไม่ใช่เหรอ ภรรยาของฉัน ภรรยาใหม่เอี่ยมของฉัน ใช้เวลาทั้งฮันนีมูนไปกับการโปรยเสน่ห์ใส่คนแปลกหน้า ไม่จริงเลย เอมิลี่กระซิบน้ำตาไหลซึมขึ้นมา ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เจมส์ก้าวเข้ามาใกล้สีหน้าของเขาอ่านไม่ออก อย่าโกหกฉัน เธอก้าวถอยหลังโดยสัญชาตญาณแผ่นหลังชนกับกระจกประตูที่นำไปสู่ระเบียง หัวใจเธอเต้นแรงราวจะทะลุออกจากอก เจมส์ได้โปรดเรามาคุยกันเถอะนี่คือฮันนีมูนของเรานะเราควรจะมีความสุขไม่ใช่เหรอ เขาแค่นเสียง ความสุขเหรอน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วย พิษร้าย ฉันดูมีความสุขตรงไหนเอมิลี่ ฉันดูเหมือนผู้ชายที่ชอบโดนภรรยาตัวเองทำให้อับอายหรือเปล่า ฉันไม่ได้ทำให้คุณอับอายนะ เธอยืนยันเสียงสั่นเครือ ได้โปรดเถอะใจเย็นก่อน แต่เจมส์เลยจุดที่ฟังเหตุผลไปแล้ว ความโกรธของเขาหมักหมมถูกหล่อเลี้ยงด้วยความไม่มั่นใจและภาพหลอนในใจตัวเอง มือของเขากำแน่นเป็นหมัดขณะที่จ้องเธออย่างเดือดดาล เอมิลี่ไม่เคยเห็นเขาในสภาพแบบนี้มาก่อน เธอตัดสินใจในเสี้ยววินาที เธอต้องหนีออกจากห้องนี้ให้ได้ เธอค่อยๆเอื้อมมือไปที่ลูกบิดประตูระเบียง แต่ก่อนที่เธอจะเปิดออกเจมส์ก็พุ่งเข้าใส่เธอ ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็ว มือของเขาจับข้อมือเธอไว้แน่นจนแทบช้ำกระชากเธอออกจากประตู เธอร้องออกมาดิ้นรนแต่เขาแข็งแรงกว่า เขาผลักเธอถอยหลังจนล้มลงบนเตียง เจมส์หยุดเธอร้องน้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ขณะที่เขาโน้มตัวเข้าหาเธอ ได้โปรดคุณไม่อยากทำแบบนี้จริงๆใช่ไหม ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความกราดเกรี้ยว เธอคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ สายตาเธอมองผู้ชายคนอื่นยังไงสายตาพวกมันที่มองเธอแบบไหน เอมิลี่ส่ายหน้ารัวๆน้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่จริงเลยฉันรักคุณเจมส์ได้โปรด แต่มือของเขากลับฟาดลงบนใบหน้าเธอ เสียงดังเพี้ยก้องไปทั่วห้อง หัวของเอมิลี่สะบัดไปด้านข้าง ความเจ็บแล่นพล่านไปทั่วแก้มและเธอชะงักนิ่ง เพราะตกใจเกินกว่าจะตอบสนอง เจมส์ยืนอยู่เหนือเธอหน้าอกกระเพื่อมแรง แววตาเสียใจวูบหนึ่งแสดงออกมาบนใบหน้าเขา แต่เพียงเสี้ยววินาทีมันก็หายไป เขาคว้าบ่าเธอไว้แล้วเขย่า พูดมันออกมาเขาตะคอก พูดว่าเธอเป็นของฉัน เอมิลี่หายใจไม่ทันสายตาเริ่มพร่ามัว เจมส์ได้โปรด แต่เขาไม่ได้ฟังอะไรอีกแล้ว มือเขากระชับแน่นขึ้นนิ้วจิกลงบนแขนของเธอ แล้วเขาก็กดตัวเธอลงบนเตียง เอมิลี่พยายามดิ้นรนทั้งถีบทั้งข่วน แต่กลับยิ่งทำให้เขาคลั่งมากขึ้น เขาตบเธออีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิม จนเธอมึนงงหายใจไม่ออก ความตื่นตระหนกบีบรัดหน้าอก เธอ เธอพยายามดันตัวเขาออก เธอต้องหนีต้องหนีให้ได้ ด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่เธอมี เธอหนีไปแล้ว เธอบิดตัวใต้ร่างเขาและดิ้นหลุดจนกลิ้งตกลงจากเตียง เสียงกระแทกพื้นอย่างเจ็บปวดดังขึ้น เธอรีบลุกขึ้นยืนอย่างทุลักทุเลแล้วพุ่งตัวไปที่ประตู แต่เจมส์เร็วกว่ามาก เขาคว้าเธอจากด้านหลังแขนของเขารัดรอบลำคอของเธอ เอมิลี่สำลักมือเธอพยายามข่วนแขนเขาขณะที่เขาลากเธอกลับเข้าไปในห้อง สายตาเธอเริ่มมืดลงจุดสีดำลอยเต็มไปหมด เธอพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เสียงของเจมส์ดังขึ้นราวกับอยู่ไกลแสนไกลและบิดเบี้ยว ถ้าฉันไม่ได้เธอก็ไม่มีใครได้ แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท ต่อมาพนักงานโรงแรมจะเล่าว่าพวกเขาได้ยินเสียงดัง ตุบ ตามด้วยความเงียบชวนขนลุก เมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยถูกเรียกให้มาตรวจสอบห้อง พวกเขาพบเอมิลี่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น ดวงตาที่ไม่มีชีวิตจ้องตรงขึ้นไปบนเพดาน เจมส์นั่งอยู่ข้างๆมือของเขาเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำและรอยข่วน ใบหน้าของเขานิ่งเรียบน่าขนลุก ฮันนีมูนจบลงแล้ว แสงแดดยามเช้าแต่งแต้มแนวชายฝั่งฮาวายด้วยสีทองอ่อนและชมพูอ่อน แต่ภายในห้องสวีทสุดหรูของรีสอร์ทแห่งนั้น ฉากโศกนาฏกรรมยังคงอยู่ไม่ถูกรบกวน ตำรวจมาถึงภายในไม่กี่นาที หลังจากที่พนักงานโรงแรมโทรแจ้งอย่าง ร้อนรน การมาถึงของพวกเขาเป็นภาพตัดขั้วกับความงดงามของสวรรค์ด้านนอก ห้องที่เคยสะอาดหมดจดบัดนี้กลายเป็นพยานเงียบให้กับความสยองขวัญเมื่อคืน เจมส์นั่งอยู่ที่มุมห้องมือยังคงสั่น ดวงตา ว่างเปล่า เจ้าหน้าที่ค่อยๆเดินเข้าหาเขา พูดด้วยน้ำเสียงระวัง แต่เขาไม่ตอบโต้ เขาเพียงแค่จ้องมองศพภรรยาที่นอนแน่นิ่งบนพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่แตะไหล่เขาเขาสะดุ้งราวกับเพิ่งตระหนักว่าพวกเขาอยู่ตรงนั้น เจมส์ทอนตัน คนหนึ่งถามขณะที่คุกเข่าลงข้างตัวเขา คุณได้ยินผมไหมครับ เจมส์กระพริบตาริมฝีปากขยับนิดๆ แต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา เจ้าหน้าที่หันไปมองคู่หูก่อนจะมองกลับมาที่เจมส์ เราต้องขอให้คุณลุกขึ้นนะครับ ช่วงแรกเหมือนเขาจะขัดขืน แต่ในที่สุดเขาก็พยักหน้าอย่างเฉยชา ยอมให้เจ้าหน้าที่พยุงเขาลุกขึ้น เสื้อของเขายับย่นเปื้อนเหงื่อ มีรอยขีดข่วนจางๆบนท่อนแขนของเขา หลักฐานที่บ่งบอกว่าเอมิลี่ได้ต่อสู้อย่างสุดชีวิต เจ้าหน้าที่พาเขาเดินออกไปทางประตู ในขณะที่เจ้าหน้าที่พยาบาลเคลื่อนตัวเข้ามาเพื่อตรวจสอบร่างของเอมิลี่ หนึ่งในนั้นเช็คชีพจร แม้ทุกคนในห้องจะรู้ดีว่าไม่มีสัญญาณของชีวิตเหลืออยู่แล้ว แพทย์ชันสูตรศพมาถึงในเวลาไม่นานหลังจากนั้น และร่างของเอมิลี่ก็ถูกวางลงในถุงสีดำอย่างเบามือ ซิปถูกรูดขึ้นและเธอก็ถูกหามออกไปอย่างเงียบงัน แขกของโรงแรมหลายคนยังอยู่ในชุดคลุมอาบน้ำและรองเท้าแตะ พวกเขายืนจับกลุ่มอย่างเงียบงันใกล้ลิฟต์ เสียงกระซิบเบาๆด้วยความตกใจดังขึ้น ขณะพวกเขามองดูเตียงเคลื่อนผ่านไป ที่แห่งนี้เคยควรจะเป็นสถานที่แห่งความรักและการเฉลิมฉลอง แต่ตอนนี้มันได้กลายเป็นที่เกิดเหตุคดีอาชญากรรม เจมส์ถูกควบคุมตัวโดยไม่มีการขัดขืน ที่สถานีตำรวจท้องถิ่น เจ้าหน้าที่สอบสวนเสียเวลาไม่นานเลยในการเริ่มซักถามเขา เขานั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามมือถูกใส่กุญแจมือ นิ้วมือเขากระตุกเล็กน้อย เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นหนึ่งในนักสืบถาม เจมส์อ้าปากแต่ในตอนแรกไม่มีเสียงใดออกมา เขาก้มมองโต๊ะแล้วถอนหายใจสั่นๆ เธอ เธอไม่ยอมฟังผมเลย เขาพึมพำเบาๆ นักสืบมองสบตากับคู่หู ไม่ยอมฟังเรื่องอะไร ขากรรไกรของเจมส์เกร็งแน่น เธอทำให้ผมขายหน้า เธอไม่ได้รักผมเหมือนที่ผมรักเธอ ความเงียบหนาหนักปกคลุมห้องสอบสวน เจ้าหน้าที่ปล่อยให้เขารับรู้ถึงน้ำหนักของคำพูดตัวเอง เจมส์ขยับตัวเล็กน้อยในที่นั่ง ข้อมือเสียดสีกับกุญแจมือ เธอเป็นของผม เขากระซิบเบาๆ เสียงของเขาแทบจะไม่พอได้ยิน การพิจารณาคดีที่เกิดขึ้นหลายเดือนให้หลัง กลายเป็นข่าวพาดหัวระดับประเทศ สำนักข่าววิเคราะห์ทุกแง่มุมของคดีนี้ ว่าคู่แต่งงานใหม่ที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบนั้น กลับพังทลายลงในทางที่น่ากลัวที่สุด ทีมทนายฝ่ายเจมส์พยายามสร้างภาพว่า เขาเป็นชายคนหนึ่งที่ถูกครอบงำด้วยความหึงหวงและอารมณ์ไม่มั่นคง แต่ฝ่ายอัยการชี้ชัดว่า นี่ไม่ใช่อาชญากรรมที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่มันคือการตัดสินใจอย่างเหี้ยมโหดและไร้อภัย คณะลูกขุนใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมง ก่อนจะมีคำตัดสิน มีความผิดในข้อหาฆาตกรรมระดับสอง เจมส์ทอนตันถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บนเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี ครอบครัวของเอมิลี่นั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดี น้ำตาไหลอาบใบหน้าขณะผู้พิพากษาอ่านคำพิพากษา แม่ของเธอถือกรอบรูปของลูกสาวไว้แน่น นิ้วมือเธอสั่นขณะที่กระซิบเบาๆ ว่า เธอสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้มาก ในช่วงปีต่อๆมาชื่อของเอมิลี่ กลายเป็นสัญลักษณ์ของอันตรายที่ซ่อนอยู่ในความรุนแรงในครอบครัว เรื่องราวของเธอถูกใช้ในการรณรงค์ เพื่อสร้างการตระหนักรู้เกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงในบ้าน ใบหน้าของเธอปรากฏบนป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ พร้อมข้อความว่า ความรักไม่ควรทำให้เจ็บปวด ฮันนีมูนที่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไป กลับกลายเป็นนิทานตวนใจอันแสนเศร้า เรื่องหนึ่งที่จะไม่มีวันถูกลืม